Yes.
มาดูช่องนี้กันเถอะ ไม่ใช่ ฉันไม่ดู โอ้มันคืออะไรอะ มันคือคันโยกใช่หรือไม่ มาลองดูเถอะ ฉันจะดึงไปที่ฝั่งใช่ โอ้มันคือนูเทลล่าเจ๋งไปเลย ถึงตาฉันดึงแล้ว ฉันต้องมีนูเทลล่า ฉันดึงมันก่อนนะ มันต้องเป็นของฉัน แล้วถ้าฉันอีกครั้งนึงล่ะ มันเป็นของฉันอีกแล้ว ไม่ มันเป็นของฉัน โอ้ไม่ นูเทลล่าเป็นของฉันนะ ของฉัน ไม่ของฉัน ปล่อยนะ มันต้องเป็นของฉัน ฉันดึงก่อน โอ้โห ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ใน challenge ใช่หรือไม่
What?
ทีนี้ทุกอย่างจะยุติธรรมแล้ว ฉันมีปุ่มสองปุ่ม สีเขียวเขียนว่าใช่ ส่วนสีแดงเขียนว่าไม่ ต้องทำยังไงอะ โอ้โห มีกล่องสองกล่องปรากฏขึ้นมา มันคืออะไรอยู่ข้างใน กล่องทั้งสองต้องเกี่ยวกับปุ่มแน่ๆ ใช่ โอ้ ถ้ากดปุ่มสองปุ่มพร้อมกันล่ะ โอ้โห ดูเหมือนไม่น่าทำแบบนั้นเลย โอ้ยฉันเข้าใจแล้ว ต้องเลือกปุ่มใดปุ่มหนึ่ง งั้น ฉันจะเลือก ปุ่มสีเขียว โอ้โห กล่องของฉันมีซูชิหวานๆ โชคดีจังฉันกดปุ่มใช่ ไม่นะ ฉันไม่โชคดีแบบนั้นนะ มันคือบรอกโคลี เธอมีบรอกโคลีเหรอ ฮะตลกจังเลย จะเป็นยังไงถ้าฉันทิ้งมันไปตอนไม่มีใครเห็นนะ บางทีมันอาจจะ work ก็ได้นะ แกล้งทำว่ามีอะไรเกิดขึ้น โอ๊ย หล่นแล้วอะ เฮ้ย เสียงแจ้งเตือนดังอีกแล้ว โอ้ไม่นะ บรอกโคลีก็กลับมาแล้วด้วย ดูเหมือนจะกำจัดมันไม่ได้ ฮะ เธอโกงไม่สำเร็จ โอ้ยดูเหมือนต้องกินมัน ชิ้นเล็กๆก็พอ ฉันเกลียดบรอกโคลีมาตั้งแต่เด็กแล้ว เจสโชคดีนะ ได้ของหวาน แต่ของฉันมันน่าขยะแขยง ฮ่าฮ่า ดูสิน่าอยากแหยงจริงๆ แต่มันคือดวง กินซูชิของเธอเลยอย่ามาล้อฉัน ก็ได้ก็ได้ ฉันจะใช้ตะเกียบ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไงอะ ฮะน่าจะเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ โอ้ยไม่ได้ผลเลย น่าจะเป็นอย่างนี้มั้งฮะคงใช้ได้ แค่ต้องคีบเข้าปาก โอ้ยหล่นเลย ต้องคีบให้แน่นกว่าเดิม ฮ่าฮ่า ตาเธอลำบากบ้าง หรือว่าฉันไม่ใช้ตะเกียบดีกว่า โอ้ย อะไร ก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้ว ฉันคงต้องใช้ตะเกียบกินเท่านั้น ครั้งนี้ต้องจับให้แน่นๆ ฉันต้องทำสำเร็จ เอาล่ะ ขนาดลิลลี่ยังคอยเชียร์เลย เร็วเข้าเร็วเข้า อ๋อตลกจังเลยอะ กระเด็นมาแล้ว ไม่เป็นไร ฉันจะกินแบบนี้แหละ อะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะ ฮะเธอต้องทำได้นะเร็วเข้าเร็วเข้า เกือบจะเข้าปากกันแล้ว อีกนิดเดียวโอ้ไม่ มันหลุดไปแล้ว โอ้โห ซูชิของเธอบินมา ถ้าไม่กินคงน่าเสียดาย เสียงแจ้งเตือนดังอะฮะก็ได้ฉันจะกินบรอกโคลี เอาคืนไปเลยเจส แล้วฉันจะกินได้ยังไงอะ ลองกินด้วยมือ ไม่ได้ ฉันกินไม่ได้ถ้าไม่ใช้ตะเกียบอะสิ ต้องคิดอะไรสักอย่างอ้อไอเดีย เอาถ้วยซอสมาดีกว่า แล้วก็บีบซอสหวานๆลงไป เปิดขวด บีบลงไปเลย เจ๋ง ทีนี้เอาตะเกียบมา ครั้งนี้ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างที่คิด ใช้มือสองมือจับตะเกียบ แบบนี้จะง่ายกว่า จุ่มซูชิในซอส และจากนั้นก็ค่อยๆเอามาใส่ปาก อีกแค่นิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เร็วเข้าเกือบจะถึงแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้า เจสเจสเจส เย้ สุดยอด ฉันทำได้แล้ว เจ๋งไปเลย ฉันไม่ยอมแพ้ และครั้งนี้คืออะไรนะ กลิ่นหอมๆ เจ๋งอ๋อถึงตาฉันเลือกก่อน ฉันคิดว่า ฉันจะเลือก ตัดสินใจไม่ได้อะ ขอคิดอีกหน่อยนะ ฉันว่า ฉันต้องใช้ตัวช่วย ลูกแก้ววิเศษ เอาละ ฉันแค่ต้องรอแป๊บหนึ่ง ทำไมต้องเลือกยากขนาดนั้นเนี่ย เธอคงใช้เวลานานมากเลย ฉันจะหลับแล้วนะเฮ้ย อีกนานแค่ไหนเนี่ย คิดได้หรือยัง ช่วยเธอดีกว่า ฉันจะช่วยเธอกดคำว่าไม่ เรียบร้อย มาดูกัน โอ้โหฉันได้เบอร์เกอร์ ฉันชอบมากๆเลยกลิ่นหอมแล้วก็น่ากิน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับลิลลี่อะลูกบอลวิเศษช่วยฉันด้วย เออยังเหมือนเดิม งั้นฉันจะกินเบอร์เกอร์ของฉันก่อน อร่อยมากๆเลย เจ๋ง กินอีกคำหนึ่ง วิเศษอ๋อ มันตอบช้าไปนิดนะ เกิดอะไรขึ้นนะ เจสมีเบอร์เกอร์เนื้อฉ่ำๆ เจ๋งอะแล้วฉันต้องกินอะไร มาดูกันมันคืออะไร ฮะ อาหารแมว โอ้ไม่ ฉันไม่อยากกิน ฉันโชคร้ายอีกแล้ว ต้องแกะถุง โอ้ เหม็นชะมัด เหม็นกว่าบรอกโคลี่อีก ทำไมเจสได้เบอร์เกอร์แต่ฉันได้อาหารแมว กินสิกินสิลิลลี่ ขอบใจให้ตายเถอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำจะเรายังไง งั้นก็เทใส่ชามก่อน ใช่ เบอร์เกอร์อร่อยจัง ไม่อยากให้มันหมดเลย นี่มันแย่มาก ไม่มีทางที่ฉันจะกินได้แน่ๆ ไม่ยุติธรรมเลย งั้นฉันจะช่วยหาทางออก ดูสิ ฉันมีหน้ากากแมวพอดี เหมาะกับอาหารมื้อนี้ เข้ามากเลยดูสิ เอาล่ะ เจ้าเหมียวพร้อมลุย แล้วก็เล่นยังไงอะ ฮะก็ได้ ฉันจะลองอีกครั้งหนึ่ง เธอก็พูดง่ายสิ มันน่าอายที่ต้องกินอาหารจากชามแบบเนี้ย
What? Oh.
เธอเรื่องเยอะอีกแล้วนะ ก็ได้ เอาช้อนไปสิ อ๋อ ขอบคุณนะเจส
Oh, man!
ใช่ ใช้ช้อนสะดวกกว่าแน่นอน และฉันต้องกินอยู่ดีหวังมันคงไม่น่าขยะแขยงเกินไป แย่น่าหยะแหยงอยู่ดี บรอกโคลียังดีกว่าต้องเยอะ และหน้ากากก็ไม่ช่วยอะไรเลย ฉันอยากกินเบอร์เกอร์มากกว่าอาหารแมว เก่งมากลิลลี่ เธอต้องเป็นแมวไปสักพักนะ ฮ่า <laughs> ขอเล่าหน่อยดิ เอาล่ะ ครั้งก่อนฉันเลือกใช่และครั้งนี้จะเลือกอะไรดีนะ ฉันไม่อยากได้ของแย่ๆ งั้นใช้กระจกส่องดีกว่ามันคืออะไร
Wow!
อ๋อในกล่องไม่มีซีเรียลหวานๆ เพราะงั้นฉันจะไม่เลือกกล่องใช่ นี่เจส เธอเลือกใช่เสมอ เพราะงั้นเธอควรเลือกใช่นะ เธออาจจะพูดถูก ขอให้เธอเลือกใช่ เร็วเข้าเร็วเข้า เจส รีบกดปุ่มสีเขียวเลยสิ อีกนิดเดียว โอ้ไม่นะ ทำไมล่ะ เธอเกือบจะเลือกสีเขียวแล้วเชียว แต่เธอกลับกดสีแดง ไม่ ฉันได้ไข่ ส่วนเธอได้ซีเรียล เศร้าจังเลย แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันเดียนึกอะไรไม่ออกแล้วเนี่ย ได้ยังไงกัน มันเกิดขึ้นได้นะ แต่ฉันได้ของอร่อยกันแล้ว ซีเรียลกับนม เจ๋ง ส่วนลิลลี่ผู้โชคร้ายได้ไข่ อาจจะเป็นไข่ดิบด้วย งั้นฉันจะเปิดนม ใช่แล้ว และซีเรียล จากนั้นเอามาผสมในชาม ใช่เลย นี่แหละอาหารเช้าสุดโปรดของฉัน เจ๋ง
Yes.
เธอโชคดีจริงๆ ส่วนฉันยังไม่ได้กินของอร่อยเลยใน challenge ครั้งเนี้ย เอาล่ะ สิ่งเดียวที่ขาดไปก็คือช้อน อยู่นี่เอง ถึงเวลากินซีเรียลแล้ว มีสีสันสวยงามแล้วก็มีนมด้วย ฉันชอบมันมากๆ ลิลลี่ฉาแน่ อร่อยจุง กินอีกคำดีกว่า ฮะ ลิลลี่ ทำไมเธอไม่ลองกินไข่อะ เฮ้ยล้อกันเล่นเลยไงอะแล้วฉันจะเอาไข่ไปทำอะไร ฉันไม่เคยกินไข่ดิบมาก่อน ลองดูดิ ลองดู ก็พูดง่ายสิ โอเค ต้องตั้งสติ ต้องใช้มีด ตอกไข่แบบนี้ แล้วก็เทใส่ปาก อย่าแหยงโอ้ยไม่อร่อยเลย ต้องกลืนลงไป แย่ เอ้ย นี่มันแย่ที่สุดเลย จะอ้วก เธอยังมีไข่อีก3 ฟองนะ ฉันไม่อยากกินมันดิบๆอีกแล้ว ทำยังไงดี โอ้ใช่ ฉันจะเอาไข่มาทำออมเล็ต แต่ฉันต้องการนมของเจส เธอยังเหลืออีกนิดหน่อย เจส แบ่งนมให้ฉันได้ไหม ได้สิ ขอบคุณนะ เธอคงเดาไม่หรอกว่าฉันจะทำอะไร ฉันต้องเปลี่ยนชุดก่อน เจ๋ง โอ้โห เธอใส่ชุดเชฟ เธอคงจะทำอาหาร และฉันต้องการกระทะด้วย นี่ไง และเตา เพื่ออุ่น ทีนี้ก็ต้องตอกไข่ใส่กระทะ ฟองแรก ฟองที่สอง และฟองสุดท้าย น่าเสียดายที่ฉันคิดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งแต่แรก น่าจะได้กินไข่4 ฟองไปแล้ว ทีนี้ก็เทนม
Yes.
เทลงไปเลย เจ๋ง ถึงเวลาใช้เครื่องปั่นผสมให้เข้ากัน ฉันมีมันอยู่พอดี แค่จุ่มลงไปในกระทะทุกอย่างก็จะเข้ากันเอง มันได้ผลเร็วมาก สุดยอด เอาล่ะ เปิดไฟ และก็รอให้สุก เยี่ยมมาก และทีนี้ก็ถึงเวลาพลิกด้าน และปรุงอีกนิดหน่อย เอาล่ะ ทีนี้ก็มาใส่จาน ลองได้แล้ว ฉันมีมีดและก็ส้อมด้วย ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ดูเหมือนว่าเจสจะกำลังอิจฉา ออกมาดีมากเลย หวังว่ามันจะอร่อยนะ ต้องลอง ลิลลี่ แบ่งให้ฉันด้วยสิ นะ
Please.
ขอร้อง เธอแบ่งนมให้ฉัน โอเค ฉันจะแบ่งให้เธอบ้าง เจ๋งขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันหั่นให้เธอชิ้นหนึ่ง ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้ว
Yes.
เอาละ โอ้ เธอเตรียมจานไว้แล้ว เก่งมาก ขอบคุณ เธออยากกินซีเรียลไหมอะ เอาไปสิ ขอบคุณนะ มาลองกัน อร่อยจุง ฉันชอบ